ี๋ยวอย่างนี่งกติกาคือใครหัวเราะก่อนแพ้ห้าม,หมดแล้วทำหมหดแล้ะไหมมาแพ้ตลอด

ơ mày ham lục con đĩa mày hả ham lục ta ham ao duy nhất húp ให้ฮึบไม่ได้ให้หัวเลาะ